สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากบริษัท เอ็กตร้า - กรีนนะครับ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณพี่มาเรียมหลังจากได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กตร้า - กรีนนะครับ ว่าว่ามีผลตอบรับเป็นยังไงมั่ง
ก็ใช้ไปแล้ว ว่ามันเขียวดี
ครับ
ตอนแรกเลยอะนะ ปลูกหลังจากปลูกมาเราก็ยังไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยก็ลองฉีดไป สองเที่ยวเขียวแล้วงาม
อ่าฮะ ครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเพิ่งใส่ปุ๋ยวันเนี้ย ตั้งแต่ปลูกมาได้เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยวันเนี้ย
แล้วแล้วมีโรคแมลงโรคอะไรรบกวนไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีแมลงรบกวนเลย
อ๋อ
ต้นต้นจะยาวแล้วสูงเขียว
อืม
เหมือนมันเขียวฉ่ำดีอะ
อืมก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้นี่ผลผลิต หรือต้นต้นต้นหอมนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ไหมฮะ
ต้นต้นมันจะแกงเหลืองอย่างเงี้ยมันจะไม่เขียวอันนี้พอใช้ไปปุ๊บ
อืม
ยอดมันจะพุ่งแล้วก็เขียวฉ่ำดี
อ๋อมัน
โดยไม่ได้ใช้อะไรผสม
ไม่ได้ไม่ใช้ใช้ตัวเดียวเลยค่ะใช้ตัวเดียว
ฮะ ใช้ของเอ็กตร้า - กรีนตัวเดียวเลยนะครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชมแปลงหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอ้แล้วนี่มันแฉะน้ำอ่ะ เนี่ยพี่ถ่ายตรง
อันนี้อันนี้เพิ่งเริ่มปลูกได้กี่วันครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ได้ปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าได้เดือนหนึ่งเนี่ย
อ๋อเพิ่งเริ่มปลูกนะครับแล้วก็เริ่มใช้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ะ
อืมนี่ครับ
เนี่ยในลูกหอมนี่ก็ตอนก่อนใช้ก่อนปลูกก็ปลูกฉีดไป
อ๋อ
ฉีดไปเที่ยวหนึ่งแล้วนี่มันใช้ไปเที่ยวเดียวยังไม่ได้ซ้ำไง
อ๋อครับที่ใช้ครั้งแรกเที่ยวเที่ยวแรกนะฮะ
ใช่เพิ่งเพิ่งใช้ครั้งเดียว
อืมครับ ของคุณพี่นี่ใช้ยาตัวนี้โดยโดยเพียวๆตัวเดียวเลยใช่ไหมครับไม่ได้ผสมตัวยาอื่นนี้
แต่ แต่ ใช่ไม่เคยไม่เขาไม่ให้ผสมอย่างอื่นเลยเราก็ใช้ตัวเดียวเลยไม่ได้ผสมอย่างอื่น
อ๋อแล้ว
ใช้ของเขาตัวเดียวเลยดีมากเลย
อ๋อก็ได้ผลตอบรับดีนะครับ
ใช่
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดมีลูกค้าท่านอื่นสนใจยังไงผมรบกวนถามขอเบอร์คุณพี่ได้ไหมครับเผื่อเขาจะโทรมาปรึกษา
ได้เลยค่ะ
นะครับ เบอร์คุณพี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหก
ครับ
เก้าศูนย์เก้าสามสี่ห้าหนึ่งค่ะ
อ๋อครับครับ ผลตอบรับออกมาดีนะครับหลังจากใช้ตัวยาตัวนี้
ใช้ได้ดีมากเลยค่ะใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันตอบรับมาแล้วเขียวเขียวพุ่งดี
อืม อืมครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมตอนกำลังเก็บผลผลิตกันนะครับ
จ้ะ
ดีครับคุณพี่มาเรียมหลังจากที่เราที่เราสัมภาษณ์เรื่องแปลงปลูก ตอนนี้มาดูในการเก็บผลผลิตกันนะครับหลังจากที่หลังจากใช้บริษัทของยาตัวยาของเอ็กตร้า - กรีนนะครับ
อืม
ผลผลิตเป็นไงครับให้ลูกใหญ่ไหมครับ
ก็ใหญ่ดีสม่ำเสมอดี
อ่าดูครับเดี๋ยวนี้คนงานกำลังเก็บผลผลิตกันอยู่นะครับ
ใช่ อันนี้มันเป็นหอมแขกนะคะ
อันนี้เป็นหอมแขกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนอะ อันตอนแรกยังไม่เจออันนี้ไงเพิ่งเพิ่งใช้ไปได้ครั้งเดียวหนึ่ง ตอนแรกอะนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเจอตั้งแต่ที่แรกก่อนหน้านี้ก็จะใช้ได้หลายครั้งไง
อันนี้ครับพี่
อ๋อ
หัวหัวมันก็ยังขนาดนี้ยังใหญ่ขึ้นมามั่ง
หลังจากนี้ ครับ นี่เพิ่งเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเอ็กตร้า - กรีนนะครับเนี่ย
จ้ะ
อืม
เพิ่งฉีดไปได้ครั้งเดียวไงตอนแรกยังไม่รู้จักกันไง
อ๋อครับ ท่านลูกค้าส่วนใดที่ อยากใช้บริษัทเอ็กตร้า - กรีนก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวไปดูครับกำลังคัดแยกคัดแยกหอมใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะคัดแยกหอม
อืม
ไปต่อไฟเผาเหม็นเป็นชั่วโมง
นะครับดูผลผลิตครับ
เราหัวใหญ่ไม่ถ่ายถ่ายหัวเล็ก
<laughs>
อันนี้มันหัวเล็กแล้วนะ
อันนี้อันนี้มันเริ่มหัวเล็กแล้วครับเพราะหัวใหญ่เขาเก็บใส่ถุงกันเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่หัวใหญ่คัดแล้ว
คัดแล้วอันนี้เหลือห่างๆใช่ไหมฮะ อืม
อย่าหนูไปเข้ากล้องนะ
อ๋อใส่ใส่หมวกไม่เป็นไรครับมองไม่เห็นอะไร
แตกเดี๋ยวกล้องแตก
จะได้จะได้ดังนะครับลง YouTube นะครับเนี่ย เพจเหรอครับอันนี้อันนี้ลงทาง YouTube ยังไม่ได้สร้างเพจยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นี่นะครับผลผลิตหลังจากที่ใช้ของบริษัทเอ็กตร้า - กรีนนะครับ
มันก็แดง หัวมันจะขนาดนี้นะพี่
เนี่ยครับ
ใช้ได้พอได้
ใช่ครับหลังจากใช้แล้วก็
พอใช้ได้เลยเนี่ย
ลูกก็ใหญ่นะครับเนี่ย
ใช่ แต่ถ้าฉีดหลายๆเที่ยวสงสัยจะได้เคสีจะเข้มข้นกว่านี้นะ
ใช่ครับลูกอาจจะใหญ่กว่านี้นี่ฉีดไม่กี่ครั้งเองนะครับเนี่ย
ใช่แล้ว ครั้งเดียวอันเนี้ยฉีดไปครั้ง
อ๋อครั้งสองครั้งเองนะฮะ
ใช่
อืม
ถ้าฉีดได้หลายครั้งอย่างของ พี่เดียบอะเขาหัวแดงเข้มเลยอะ
เออใช่ครับแล้วที่เขาลงใหม่ก็กำลังเริ่มจับหัวเลย
ใช่เขาก็ดีมากเลยของเขาอะ
อืม ครับยังไงครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ